ช่วงนี้กลับมาว่ากันเต็มๆนะคุณปรารถนาคุณผู้ชมครับหลังจากวันนี้นะครับตัวแทนทูตแต่ละประเทศในระดับต่างๆรวม
ค่ะ
11 ประเทศพร้อมกับผู้ช่วยทูตทหาร 23 ประเทศ
ค่ะ
วันนี้ก็ลงพื้นที่ศรีสะเกษในจุดหลักๆ 3 จุดใหญ่ๆ
อืม
นะครับที่วันนี้ทางคุณนกปิติพร เพรามัทุรสยังคงเกาะติดแล้วก็ไปดูนะครับว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะเสนอข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นจากฝั่งกัมพูชาให้พวกเขาดูเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับไปติดตามรายงานสดเข้ามาจากคุณปิติพรตลอดทั้งวันนี้เป็นอย่างไรจากศรีสะเกษครับเชิญครับ
ค่ะคุณประวันคุณปรารถนาคะวันนี้ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษมีความเคลื่อนไหวที่สำคัญในแง่ของการที่จะทำให้ประชาคมชาวโลกรับรู้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกัมพูชายิงใส่พื้นที่พลเรือนของไทยโดยมีการนำทูตทหารนะคะคณะทูตต่างๆลงพื้นที่ดูความเสียหายในพื้นที่พลเรือนแต่ก่อนจะไปดูบรรยากาศตั้งแต่จุดแรกจนไปถึงจุดสุดท้ายดิฉันอยากนำเสนอภาพหนึ่งค่ะตรงนี้เป็นที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์นะคะ ชาวบ้าน ชาวกันทรลักษ์แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการปลดธงชาติกัมพูชาออกจากกลุ่มธงชาติอาเซียนทั้ง 10 ประเทศเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ค่ะว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำของชาวกัมพูชาที่กระทำต่อพวกเขาอย่างไร้มนุษยธรรม นอกจากการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นี้แล้วนะคะเราย้อนไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาในการนำคณะทูตลงพื้นที่ได้รับผลกระทบจากการปะทะไทยกัมพูชานะคะจุดแรกคือจุดปั๊มน้ำมันบ้านผือที่ได้รับความเสียหายตั้งแต่วันปะทะวันแรกคือวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยจุดนี้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดถึง 8 คนบาดเจ็บอีก 13 ราย จุดนี้นอกจากมีการบรรยายสรุปสถานการณ์แล้วนะคะญาติของผู้เสียชีวิตยังถือภาพของญาติตัวเองที่พวกเขาได้สูญเสียไปจากเหตุการณ์ครั้งนี้มาแสดงให้ทูตทหารเห็นถึงความไร้มนุษยธรรมของกัมพูชา ช่วงหนึ่งเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นลูกสาวเจ้าของปั๊มน้ำมันได้สื่อสารต่อทูตทหารเป็นภาษาอังกฤษถึงเหตุการณ์ความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในวันที่ 24 กรกฎาคมจังหวะที่เธอเห็นเหตุการณ์กับตาระเบิดลงใส่ร้านสะดวกซื้อที่มีเด็กๆและชาวบ้านกำลังจับจ่ายใช้สอยอยู่ซึ่งเป็นภาพที่เธอสะเทือนใจอย่างยิ่ง นอกจากนี้ค่ะ ทีมข่าว ยังได้หลักฐานสำคัญ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันแห่งนี้ซึ่งทางเจ้าของปั๊มได้มอบให้กับตำรวจไปแล้วเป็นจังหวะที่เกิดเหตุในวันที่ 24 กรกฎาคมที่ทางกัมพูชายิงใส่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้เราไปชมภาพวงจรปิดนี้กันค่ะ ค่ะนี่เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้เห็นชัดว่ากัมพูชายิงใส่พื้นที่พลเรือนของไทยอย่างไรและเป็นจุดแรกที่เกิดความเสียหายและมีผู้เสียชีวิตมากที่สุด จุดที่2ค่ะคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชำเมงที่ถูกกระสุนปืนใหญ่ตกใส่ในช่วงบ่ายวันที่ 26 กรกฎาคมอาคารได้รับความเสียหายจำนวนมากโชคดีที่ช่วงนั้นมีการอพยพไปแล้วจึงทำให้ไม่เกิดการสูญเสียชีวิตจุดนี้ค่ะทางทูตทหารสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากการโจมตีโรงพยาบาลถือเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง จุดที่ 3 คือศูนย์อพยพค่ะซึ่งศูนย์นี้รองรับผู้อพยพมากถึง 5,000 คนในช่วงเกิดเหตุ โดยจุดนี้เป็นจุดที่สะท้อนถึงผลกระทบในวงกว้างจากการโจมตีพื้นที่พลเรือนของกัมพูชา โดยเฉพาะอำเภอกันทรลักษ์นะคะมีผู้อพยพมากถึง 3-4 หมื่นคนและต้องตั้งศูนย์พักพิงเป็นจำนวนมาก พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกบอกว่าจุดประสงค์ที่นำทูตทหารทั้ง 23 ประเทศลงพื้นที่ดูความสูญเสียก็เพื่อให้รับทราบข้อเท็จจริงว่าไทยคือผู้ถูกกระทำก่อนและกัมพูชามุ่งโจมตีพื้นที่พลเรือนที่อยู่ห่างจากชายแดนผิดทั้งกฎหมายระหว่างประเทศและหลักมนุษยธรรมเราไปฟังเสียงของพลตรีวินไทยกันค่ะ
ที่3ณที่แห่งนี้มีผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับจากการใช้อาวุธนะครับของทางฝั่งกัมพูชาทำให้เกิดผู้ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างเกินกว่าที่ควรจะเป็น เพราะอะไรเพราะว่าการใช้อาวุธนั้นเกินขอบเขตตามที่กฎหมายสากลนั้นระบุไว้ก็คือเกินกว่าในช่วงพื้นที่การรบทำให้มีผู้ที่ได้รับผลกระทบนะมากนะครับจนเกินความจำเป็นที่ควรจะเป็นนะครับแต่ขณะนี้ด้วยการบริหารจัดการของฝ่ายทหารและฝ่ายมหาดไทยในพื้นที่ส่วนหลังนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะบริหารสถานการณ์ในพื้นที่ส่วนหลังให้ได้อย่างดีที่สุดนะครับแต่นี้สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับโดยสรุปก็คือต้องการที่จะสื่อให้เห็นในข้อเท็จจริงจะไม่มีการบิดเบือนหรือปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นเพื่อที่ต้องการจะสื่อถึงนอกเหนือจากสังคมภายในประเทศแล้วเราต้องการให้สื่อถึงประชาคมหรือสังคมชาวโลกได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยนั้นประเทศไทยคือผู้ที่ถูกกระทำครับ
ด้านนายรัฐชาลีจันทร์ค่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างประเทศบอกว่าการนำทูตทหารรวมถึงเอกอัครราชทูตลงพื้นที่วันนี้ผลตอบรับค่อนข้างดีทั้งทูตทหารและสื่อต่างประเทศต่างได้เห็นข้อเท็จจริงและความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพื้นที่พลเรือนของไทยจากการโจมตีของทางฝั่งกัมพูชาและส่วนใหญ่ยอมรับไม่ได้ที่กัมพูชายิงใส่โรงพยาบาลและปั๊มน้ำมันจนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 8 รายเราไปฟังเสียงผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างประเทศกันค่ะ
มีฟิตผมว่าทุกคนก็รับฟังด้วยดีนะครับแน่นอนว่าเขาก็ต้องไปประเมินต่อไปแต่ว่าชื่นชมที่ทางการไทยเนี่ยได้จัดให้มี การนำลงพื้นที่วันนี้ทุกคนก็ขอขอบคุณทางการไทยที่ได้จัดมาจะได้เขาจะได้ รายงานถูกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็ได้เห็นกับตาตัวเองนะ
มีจุดไหนที่ทางทูตอะค่ะให้ความสนใจเป็นพิเศษในการสอบถามนะคะจากที่ลงพื้นที่มาตั้งแต่คืนจนถึงวันนี้
ก็ทั้งที่ปั๊มน้ำมันปตท.และที่โรงพยาบาลนะครับทั้งสองจุดนั้นเพราะว่าการโจมตีโรงพยาบาลเนี่ยถือว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงมากที่ละเมิดไม่รู้กี่ข้อนะก็ทั้งเจนีวาทั้งอะไรเต็มไปหมดนะซึ่งเขาไม่มีใครเขาทำกันนะซึ่งอันนี้มันก็และก็ ยากที่จะปฏิเสธว่าอันเนี้ยไม่ได้จงใจคือดูแล้วเนี่ยยิ่งจรวดที่ยิงเข้าไปในเซเว่นอีเลฟเว่นที่ทำให้เรามีการสูญเสียมากเนี่ยอันนี้ก็เป็นลักษณะการ จงใจแน่นอนนะครับที่ยิงเข้าไปอย่างนั้น
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงต่างประเทศยังบอกอีกนะคะว่าข้อมูลที่ลงพื้นที่มาวันนี้จะถูกรวบรวมไว้เป็นหลักฐานเพื่อพิจารณานำไปฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศในข้อหาที่กัมพูชาละเมิดหลักสิทธิมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง ค่ะวันนี้นะคะการนำทีมทูตคณะทูตต่างๆลงพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหายในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเราก็คาดหวังค่ะว่าข้อเท็จจริงที่ว่ากัมพูชายิงใส่พื้นที่พลเรือนจะไปสู่ประชาคมชาวโลกและนี่คือความเคลื่อนไหวในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณปิติพรนะคะก็วันนี้ก็จะเห็นว่าผู้ช่วยทูตทหารแล้วก็ท่านทูตจากประเทศต่างๆ
ขอบคุณครับ อืม
รวมถึงผู้สื่อข่าวต่างประเทศด้วยนะคะ
อืม
ก็ได้ลงพื้นที่ไปดู ทีนี้มาฟังเสียงของท่านผู้ช่วยทูตทหารบางประเทศกันบ้างดีกว่า ว่าเขาสะท้อนความรู้สึกออกมาอย่างไรกันบ้างนะคะหลังจากที่ได้ลงไปดูพื้นที่จริงๆ
เออ ครับ อืม
อย่างท่านทูตทหารมาเลเซียนะคะ หลังจากที่ลงพื้นที่ไปนะคะ ท่านก็ บอกว่าค่อนข้างชัดเจนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพลเรือนไทยเนี่ยนะมันรุนแรงขนาดไหน ซึ่งท่านก็หวังว่าน่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในอนาคตนะคะ ท่านผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียนะคะพลตรีซัมซุนริซันบินมูซานะคะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่าคือค่อนข้างชัดเจนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ค่ะมันคือเรื่องจริงตัวเองรู้สึกสงสารแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับพลเรือนที่ได้รับความเสียหายนะคะโดยเฉพาะกับเด็กๆค่ะอยากจะให้คนภายนอกได้เห็นบรรยากาศได้เห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆลองฟังเสียงท่านดูหน่อยนะคะ
We duly clear what was happened in Thailand right now, especially to this area, and what we saw just now, it is real a damage, pity to the civilian here, to the children. We feel very sad. And we are on the ground. We know what was happened. And I can say that everyone knows. Look at the people. Look at the people of Thailand. So they personally can analyze the real situation. So thank you to government of Thailand, bring us here to show what was happened. And I hope the peace is forever. The ceasefire is forever. No war at all. Please. Okay? Thank you very much.
ก็จะเห็นว่าจังหวะที่ท่านทูตถามาเลเซียให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ น่าจะเป็นใน location ปั๊มน้ำมันนะคะ 7-Eleven ที่ได้ถูกระเบิดไป ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่มีครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ มาบรรยายความรู้สึกสูญเสียจากเหตุปะทะในครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งมันจะมีบางช่วงบางตอนด้วยนะคะ ที่ท่านผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียเนี่ยพูดถึงการประชุม GBC นะคะ บอกว่าก็คาดหวังว่าจะเป็นเหมือนสะพานเนี่ยที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ให้ได้หารือกันนะคะ เพื่อที่จะคลี่คลายปัญหาด้วยสันติวิธี แล้วก็เห็นว่าทั้งประชาชนคนไทย ทั้งประชาชนชาวกัมพูชาเองก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ปะทะกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เวทีประชุม GBC เนี่ยเป็นทางออกเพื่อกลับมาซึ่งสันติภาพแล้วก็บรรยากาศการร่วมกันของทั้งสองประเทศที่ดีขึ้นนะคะ
ครับก็ให้ฟังบางส่วนที่มีเสียงสะท้อนมานะครับก็จะได้เห็นนะครับว่าท่าทีของพวกเขาหลังจากที่ดูแล้วเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าก่อนที่แต่ละท่านจะลงพื้นที่เนี่ยในช่วงต้นเนี่ยก็จะเป็นการบรรยายสรุปก่อนจากทางฝั่งเรานะครับทางฝั่งฝ่ายไทยเนี่ยต่อคณะทูตทหารและสื่อต่างประเทศก็เรียกว่าวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ทางกองทัพของเราก็จัดหนักจัดเต็มนะครับเพราะว่าหลักฐานต่างๆก็พยายามจะขุดออกมาโชว์ให้ได้มากที่สุดเกี่ยวกับพฤติกรรมของทางฝั่งกัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
นะครับรวมถึงการบรรยายสรุปชี้แจงข้อเท็จจริงวันนี้เนี่ยไปดูนะหัวข้อเนี่ยเขาชื่อว่า Clarification of the Facts นะครับ Conflict Situation along the Thai-Cambodian Border หรือว่าข้อเท็จจริงสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา หัวข้อนี้ที่กองทัพบกไทยวันนี้นำเสนอต่อทูตทหาร 23 ประเทศ บรรยายสรุป 3 ข้อครับคุณผู้ชม 1 คือไล่มาตั้งแต่ลำดับเหตุการณ์
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ต้นปีลำดับเหตุการณ์และข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
ค่ะ
สถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรและการตอบโต้สำหรับการบิดเบือนข้อมูลจากฝั่งกัมพูชาเป็นอย่างไร
อืม
ไล่ไทม์ไลน์มาฮะเริ่มตั้งแต่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ที่บอกว่ามีนักท่องเที่ยวกัมพูชาขึ้นไป ร้องเพลงปลุกใจในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมนี่คือต้นเรื่องที่เขาเริ่มเลย
ต้นปีเลย 13 กุมภาพันธ์ปีนี้นะคะ
ใช่ นี่คือจุดที่เป็นประเด็นตั้งแต่ต้นปีนะครับก็บอกว่าตอนนั้นก็เป็นประเด็นขึ้นมาแล้วหลังจากที่มีจริงๆก็ไม่ใช่นักท่องเที่ยวหรอกนะฮะก็คือเป็นความเชื่อมโยงกับ
ค่ะ ก็เป็นภรรยาของนายทหารระดับสูงอะค่ะของทางกัมพูชาแล้วก็เชื่อว่ามีการเกณฑ์กันขึ้นมามาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ปราสาทตาเมืองธม
ผู้ใหญ่บ้านเขานั่นแหละ ใช่ เหมือนตั้งใจมานะครับหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ทหารกัมพูชาไปเผาศาลาตรีมุขนั่นเอง
ค่ะ
จนมาถึงวันที่ผู้นำสองประเทศเจรจาหยุดยิงไล่มาดูฮะ
ค่ะ
ภาพแรกที่ทบ.วันนี้แสดงต่อทูตทหารและสื่อมวลชนกว่า100ชีวิตก็คือภาพของศาลาตรีมุขที่ถูกเผา 28 กุมภาพันธ์
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างไทยกัมพูชาและสปป.ลาวตั้งอยู่ในพื้นที่ช่องบกบอกว่าถูกทหารกัมพูชามาเผาทำลาย 28 กุมภาพันธ์หลังจากนั้นเราก็โชว์ภาพถ่ายอากาศเนิน 574 เนิน 574 เปรียบเทียบสภาพพื้นที่ให้ดูฮะก่อน 20 เมษายนปี 68 คือปีนี้
ค่ะ
กับหลังวันที่ 24 พฤษภาคมเห็นไหม
โอ
ตัด้ถนนแล้วเรียบร้อย
ค่ะคือก่อน 20 เมษาเนี่ยมันยังเป็นสภาพป่าที่สมบูรณ์ยังไม่มีการตัดถนนหนทางเข้ามาวางกำลังแต่หลังจาก
ใช่
24 พฤษภาโอ้โหนี่คือการเข้ามาลุกล้ำพื้นที่มีความพยายามในการมาวางกำลังชัดเจนนะคะ
อันนี้ผ่านไปเดือนเดียวนะตัดถนนเรียบร้อยหลังจากนั้นก็โชว์อีกเนินหนึ่งเนิน
ค่ะ
745 เทียบกันระหว่างก่อน 3 กุมภาพันธ์ปีนี้กับหลัง 24 พฤษภาคมเหมือนกันเห็นไหมเหมือนกันเลยฮะ
ค่ะ
ตัดถนนเข้ามาชัดเจนพร้อมกับแสดงภาพขยายดูในเนิน 745 ตรงนี้ให้เห็นชัดๆนี่ว่ามีการรุกล้ำเข้ามาดินแดนไทยแล้วมีการปรับเปลี่ยนสภาพดัดแปลงภูมิประเทศตลอดแนวชายแดนเพื่อการทหารชัดเจน
ค่ะ
เสริมความแข็งแรงของที่มั่นปรับปรุงเส้นทางขยายแนวเขตคูเลตเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย
ค่ะ
นอกจากนี้กองทัพบกก็ยังโชว์ภาพทหารกัมพูชาเสริมกำลังทหารนี่ฮะพร้อมอาวุธครบมือมีเสบียงมีอะไรแล้วก็เข้ามาประชิดชายแดนไทยตั้งแต่ช่วงมีนาคมถึงเมษายน โดยนักวิจัยชาวออสเตรเลียมีการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมเอาไว้ครับแล้วก็พบว่าต่อมาฝั่งกัมพูชาเนี่ยมีการลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยชัดเจนมีการเข้ามาขุดคูเลตเป็นแนวยาวหลายร้อยเมตรนะฮะนี่นะครับก็มีการโชว์พิกัดนอกจากนี้ก็ยังโชว์ภาพทุ่นระเบิดอันนี้ก็ต้องแน่นอนฮะ
ค่ะ
PMN 2เนี่ยนะครับที่กัมพูชาเอามาฝังไว้ในพื้นที่ช่องบกแล้วก็ทำให้เราขาขาดไปหลายคนนี่นะฮะ
ค่ะ อืม
จนทำให้พลทหารธนวัฒน์หุยวันตอนนั้นนะครับซึ่งเดินลาดตระเวนต้องบาดเจ็บสาหัสเมื่อ 17 กรกฎาคม
ค่ะ
จนต้องตัดขาซ้ายตั้งแต่เข่าลงไปหลังจากนั้นก็ยังมีมาอีกนะฮะ ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดที่ช่องอานม้าและปราสาทตาควายจนถูกตัดขาอีก2นายแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายนายฮะ
ซึ่งนี่คือเหตุการณ์ก่อนปะทะนะคะก็จะเห็นว่าการขยับกำลังของกัมพูชาพยายามจะรุกคืบเข้ามาเรื่อยๆมีการเตรียมการเตรียมอาวุธเตรียมสถานที่สำหรับการจะสู้รบหรือเปล่ารวมถึงมีการฝังทุ่นระเบิด
ใช่
PMN 2 ด้วย
ซึ่งกัมพูชาเขาปฏิเสธใช่ไหมพอเขาปฏิเสธเราโชว์ภาพล่าสุดเลยฮะ
ค่ะ อืม
ก็คือ 30 กรกฎาคมภาพนี้ฮะเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา
ค่ะ
ภาพที่เขาถ่ายรูปที่ปราสาทตาควาย
อ๋อ
นะครับ แล้วเห็นไหมด้านขวาเนี่ยนั่นก็คือทุ่นระเบิด PMN2 นะครับให้เห็นเลยบอกเอาไหนคุณบอกคุณไม่ได้ใช้คุณไม่ได้ละเมิด
ไหนบอกคุณไม่มี
อนุสัญญาปรากฏว่าหลักฐานคาตาว่ากัมพูชาละเมิดสัญญาออตตาวาละเมิดหลักมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงและชัดเจนนั่นเองนะฮะ นอกจากนี้ครับก็ยังชี้ให้คณะทูตทหารและสื่อเห็นว่าช่วงที่ตึงเครียดเนี่ยกัมพูชายังคงส่งมวลชนเข้ามายั่วยุทหารไทยที่ปราสาทตาควายโดยตลอด
ค่ะ
มีทั้งทหารในเครื่องแบบมีทั้งนอกเครื่องแบบมีทั้งเข้ามาทำเป็นพลเรือนก็มีนอกจากนี้ก็ยังบอกว่ามีการจัดตั้งมวลชนชาวกัมพูชาจากกรุงพนมเปญและใกล้เคียงเนี่ยเข้ามาทั้งปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนและพื้นที่อื่นๆตามแนวชายแดนนี่นะฮะไม่รู้ใครเป็นใครนะฮะเกณฑ์มาแบบนี้นะครับจัดกิจกรรมทำคอนเทนต์แสดงออกเชิงยั่วยุกับนักท่องเที่ยวไทยและประชาชนชาวไทยรวมถึงทหารไทยจนเกิดการกระทบกระทั่งกันเนี่ยหลายครั้ง
ค่ะ
วันนี้ทหารบกเราชี้นะฮะว่าการเปิดฉากยิงของกัมพูชาโดยเฉพาะตั้งแต่ 24 กรกฎาคมเนี่ย สมเด็จฮุนเซนเป็นผู้นั่งบัญชาการรบนะฮะ
ค่ะ
โดยทหารกัมพูชาเนี่ยใช้อาวุธยิงสนับสนุนปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้อง BM-21 โจมตีตลอดแนวชายแดนและจงใจยิงเป้าหมายพลเรือนด้วย และก็ชี้เลยว่าเข้ามาลึกถึง 10-30 กิโลเมตรนี่เป็นจุดที่วันนี้เราต้องโชว์พื้นที่จริงด้วย
คืออันนี้ไม่ใช่แค่ลึกมาจากพื้นที่ชายแดนนะคะเท่าที่ทางกองทัพบกเราพยายามจะชี้คือมันยิงมาเนี่ยลึกกว่าจุดที่ทหารอยู่เนี่ย 10-30 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเป็นการจงใจยิงใส่พลเรือนที่แท้จริง
ใช่เพราะไม่มีฐานทหารตรงนั้นนี่แล้วคุณยิงลึกเข้ามาขนาดนี้มาใส่อะไรล่ะมาที่โรงพยาบาลพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์มาที่ปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อที่บ้านผือกันทรลักษ์ศรีสะเกษโรงเรียนที่สุรินทร์ที่ศรีสะเกษบ้านเรือนราษฎรเช่นหมู่บ้านกรวดบ้านกุดเชียงในพื้นที่สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานีส่งผลให้พลเรือนบาดเจ็บ36รายครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เสียชีวิต15รายซึ่งหนึ่งในนั้นผู้เสียชีวิตเป็นเด็กอายุแค่8ขวบนะฮะแล้วก็พบว่ามีราษฎรเราต้องอพยพออกมามากกว่า 150,000 คน
ค่ะ
นอกจากนี้กองทัพบกยังเปิดภาพที่ทหารกัมพูชาโพสต์ในโซเชียล มีการใช้ลักษณะที่เรานำเสนอมาโดยตลอดเอาประชาชนเป็นโล่มนุษย์
นี่คือประชาชนของเขาเองแล้วก็เป็นคลิปที่ถูกถ่ายโดยทางฝั่งกัมพูชาเองนะคะ
ใช่
จังหวะที่ไอ้จรวด BM21 ใช่ไหมคะจรวดลายลำกล้องเนี่ยที่มันเคลื่อนผ่านขบวนไปเนี่ยนะคะเพื่อที่จะไปยังที่ตั้งต่างๆเขาเคลื่อนไปพร้อมกับประชาชนมวลชนของเขา
ยิงออกมา จากจุดที่ประชาชนอยู่
ค่ะ
นี่คือสาเหตุที่เราเนี่ยก็ไม่ค่อยกล้าจะยิงกลับ ไม่กล้าจะยิงตอบโต้เพราะถ้าเรายิงตอบโต้อ้าวเราก็กลัวจะไปโดนประชาชนผู้บริสุทธิ์ทางฝั่งกัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
เท่ากับว่าคุณเอาประชาชนกัมพูชาคุณเองเนี่ยเป็นโล่มนุษย์นะครับเป็นถ้าเรายิงไปก็เท่ากับเราละเมิดกฎหมายมนุษยธรรม
ค่ะ
เราในกลัวตรงนี้แต่เหมือนกัมพูชาเขาไม่สนใจ
อืม
แต่เราไม่ได้นะฮะเรายังมีมนุษยธรรมอยู่นะครับจนไม่สามารถที่จะดำเนินการได้อย่างเต็มที่แล้ววันนี้ก็ยืนยันว่าไม่มีประเทศอารยธรรมใดในโลกที่ยอมรับการกระทำแบบนี้ที่ไร้มนุษยธรรมแบบที่กัมพูชาทำ
ค่ะและอีกประเด็นหนึ่งที่โอ้โหหลายคนให้ความสนใจนั่นก็คือเรื่องของ Fake News มาจากฝั่งกัมพูชาซึ่งปล่อยมาใส่ร้ายประเทศไทยอย่างเป็นระบบแล้วก็ปล่อยมาอย่างต่อเนื่องวันนี้ทางกองทัพบกเนี่ยชี้ให้ท่านทูตทหารแล้วก็ท่านทูตจากประเทศต่างๆเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะคะว่ามันมีการใส่ร้ายกล่าวหาประเทศไทยแบบเป็นระบบยกตัวอย่างเช่นกล่าวหาว่าไทยเนี่ยใช้ระเบิดเคมีโจมตีพลเรือนโดยรัฐบาลกัมพูชาเป็นคนเผยแพร่เองนะคะ
ครับ แล้วก็เอาภาพนี้มา
ใช่และคนที่แชร์เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนด้วยนะแม้แต่ภรรยาของฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยค่ะแล้วก็มีกษัตริย์กัมพูชาก็แชร์ต่อในโลกโซเชียลอีกทั้งที่เป็น fake news ที่ทำขึ้นมานะคะ
จะเป็นเครื่องบินดับไฟป่าไม่เกี่ยวเลย
ถูกต้องซึ่งวันนี้ทางทหารท่านมีการชี้ภาพเนี่ยนำภาพมาเปรียบเทียบให้เห็นเลยนะคะว่าเครื่องบินเนี้ยที่กัมพูชาอ้างว่าเราปล่อยอาวุธเคมีเนี่ยมันคือภาพของเครื่องบินดับไฟป่าอีตัน คือชี้แจงให้ท่านทูตนานาชาติเนี่ยเห็นเลยนะคะ
ภาพที่อเมริกานะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ยังมีข้อกล่าวหาด้วยนะคะที่บอกว่าไทยเนี่ยทิ้งระเบิด MK84 ตกใส่บ้านเรือนของประชาชนกัมพูชานี่ระเบิดลูกนี้ซึ่งคนที่ให้ข่าวก็เป็นถึงหัวหน้า CMAC ของกัมพูชาหน่วยเก็บกู้ระเบิด กู้ทุ่นระเบิดเนี่ยของกัมพูชานะคะ ทั้งที่ในภาพเนี่ยทหารท่านชี้ให้เห็นเลยนะคะนี่มันไม่ใช่ไข่ที่ทิ้งมาจากกริปเพนหรือว่า F16 ที่ฐานไทยแต่มันคือระเบิดเก่าตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนามซึ่งกองทัพอากาศไทยไม่มีนะคะแบบนี้
นี่
ซึ่งกองทัพชี้แจงชัดเจนนะคะ
คือ fake news อะไรต่างๆเราแจงให้เขาหมดเลยบอกภาพจริงมันคือภาพอะไรกันแน่ให้เขาเห็นชัดๆแล้วช่วงท้ายของการบรรยายสรุปตัวแทนกองทัพไทยย้ำนะฮะว่าการปะทะระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยฝั่งกัมพูชาเป็นผู้เริ่มยิงก่อนโดยวิธีการใช้อาวุธระยะไกลต่อเป้าหมายพลเรือนของเราทำให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของพลเรือนที่ไม่สามารถยอมรับได้กองทัพจำเป็นต้องปกป้องประชาชนและอธิปไตยของชาติซึ่งหลังจากที่มีการเจรจาตกลงหยุดยิงไปแล้วฝั่งกัมพูชาก็ยังละเมิดข้อตกลงหยุดยิงต่อเนื่องยิ่งไปกว่านั้นกัมพูชายังคงเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารบิดเบือนอย่างเป็นระบบลองฟังช่วงนี้
ค่ะ
Royal Thai Army emphasizes that in the clashes between Thailand and Cambodia, Cambodian side fired first.
Cambodian side fired first, using long-range weapons to the target civilian objectives and causing unacceptable loss of life and property damage to civilians. Despite ceasefire agreement, Cambodian side continues to violate the ceasefire agreement. Furthermore, Cambodian systematically disseminates distorted and false information. So we call upon international community to monitor the situation with understanding and jointly push for bilateral negotiations to resolve the problem through peaceful means. Thank you. Military attaché.
นี่วันนี้บรรยายเสร็จเราก็พาลงดูพื้นที่หลายจุดเลยที่เราเกิดความเสียหายนะ
ค่ะ ค่ะซึ่งตลอดการบรรยายเนี่ยคือครอบคลุมทุกประเด็นนะตั้งแต่ก่อนเริ่มเหตุการณ์ปะทะการเกิดอะไรขึ้นบ้างกัมพูชาเนี่ยเริ่มขยับกำลังพลเริ่มเตรียมการยังไงจนถึงวันที่ปะทะพอถึงวันที่แม้แต่มีการหยุดยิงแล้วทหารก็
This constitutes a serious and deliberate violation of humanitarian
มี การ บอกด้วยนะคะว่ากัมพูชาเนี่ยไม่ยอมหยุดนะพยายามจะยั่วยุไทยเรื่อยๆมีการ ยิงละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะคะและที่สำคัญก็คือพยายามจะพูดถึงเรื่อง Fake News ที่กัมพูชาเนี่ยพยายามจะปล่อยมาเรื่อยๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ครอบคลุมทุกประเด็นนะคะ
ครับ อืม